สำหรับคมบันเทิงคลิปนี้นะฮะก็ต้องพูดถึงกันสักหน่อยครับผม เกี่ยวกับเรื่องของคนในวงการลูกทุ่งกับครูเต้ยอภิวัฒน์นั่นเองฮะที่เจองานเข้าแบบไม่หยุดฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้น เจอตำรวจบุกเข้าบ้านกรณีรถหรูจนมีเรื่องราวให้ลุ้นกันว่าจะจบลงอย่างไร แถมเรื่องของลูกสาวก็ยังถูกบูลลี่อีก ซึ่งงานนี้เนี่ยแหละครับคนเป็นพ่อก็เลยเกิดอาการโมโห เรื่องราวเป็นมาอย่างไรติดตามกันเลยดีกว่าฮะย้อนกลับไปครับก่อนหน้านี้นั้นครูเต้ยได้เปิดตัวลูกสาวสุดน่ารัก และก็แสนสนทำให้แฟนๆนั้นได้ร่วมยินดีกันเพียบ แต่ทว่าท่ามกลางความยินดีนั้น ก็มีเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ถึงลูกสาว จนพ่อเต้ยนะครับถึงขั้นกับโมโหเลยทีเดียว โดยครูเต้ยเล่าครับว่าชาวเน็ตนั้นวิจารณ์ว่า พ่อแม่ต้องทำหน้ามาขนาดไหน ถึงลูกสาวหน้าไม่คล้ายกันทำให้ครูเต้ยนี่แหละครับหยิบภาพตนเองที่มีมุมคล้ายลูกสาวนั้นมาโพสต์ตอบกลับ จนเกิดกระแสถกสนั่น ล่าสุดเนี่ยครูเต้ยเปิดใจครับว่าตอนนั้นรู้สึกโมโหมาก ส่วนเรื่องประเด็นรถหรูนั้นนะฮะที่ถูกยึดเนื่องจากเต็นท์รถนั้น บอกข้อมูลไม่ครบ ครูเต้ยชี้แจงครับว่า ตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดนั้นได้จบลงอย่างเรียบร้อยแล้วฮะ ได้เงินคืนได้รถคืน ครบสำหรับคลิปหน้านะฮะคมบันเทิงของเรานั้นจะมีคลิปอะไรเด็ดๆมาฝากกันอีกบ้าง ต้องติดตามครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ